MamyPoko Pants Happy Day and Night ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน MamyPoko Pants Happy Day and Night ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน
MamyPoko สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาเจอเจอกับแนนอีกแล้วค่ะ แนนนะคะประจำอยู่ที่ท็อปสาขาพันนกค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีสินค้าดีๆ มาแนะนำให้กับคุณลูกค้าทราบนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของ MamyPoko ของเราเองค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ MamyPoko ของเรานะคะ ก็จะมีสินค้าหลายรุ่นหลายรูปแบบของเราแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็แนนก็อยากจะแนะนำนะคะ เป็นสินค้า MamyPoko ของเราที่เหมาะในช่วงสถานการณ์แบบนี้ยุคนี้เลยค่ะ ค่ะคุณแม่นะคะก็จะมีความกังวลนะคะเรื่องความอับชื้นของน้องนะคะ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับน้องบ่อยๆนะคะ ค่ะแนนก็จะมีสินค้าตัวนี้มาแนะนำเลยนะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ Happy Day and Night นะคะ ค่ะสินค้ารุ่นนี้ของเรานะคะ จะเป็นผ้าอ้อมแบบราคาประหยัดค่ะ ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณแม่นะคะ ของเรานะคะผ้าอ้อมจากการซึมซับอยู่ที่ แปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ผ้าอ้อมของเรานะคะคล้ายผ้าฝ้ายธรรมชาติค่ะ ช่วยระบายอากาศได้ดีเยี่ยมด้วยนะคะ ก็จะหมดความกังวลเรื่องการเกิดความอับชื้น แล้วก็การเกิดผดผื่นไปได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องขอบเอวขอบขาของเรานะคะ จะมีความที่ยืดหยุ่นแล้วก็กระชับนะคะกับตัวน้องด้วยนะคะ เวลาสวมใส่ค่ะ แล้วก็สำหรับคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่มีความกังวลใจว่าใส่ผ้าอ้อมตัวนี้จะรู้สึกว่าก้นของลูกน้อยนะคะ ตุงเกินไป เราก็จะมีสินค้าอีกรุ่นหนึ่งค่ะมาแนะนำกันเป็นตัว MamyPoko Happy Day and Night เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นบางสบายค่ะ ก็จะเป็นสินค้าที่ห่อฟ้าๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นผ้าอ้อมแบบบางสบายคล้ายกับผ้าอ้อมผ้านะคะสำหรับคุณแม่ที่มีความกังวลเรื่องก้นของลูกน้อยจะตุงนะคะ เพราะว่าสินค้าของเรานะคะ ตัวนี้มีแผ่นซึมซับ super slim ค่ะ ที่บางเฉียบแต่ซึมซับปัสสาวะได้อย่างดีเยี่ยมถึง เก้า ชั่วโมงเลยนะคะ ส่วนเรื่องขาขอบเอวขอบขาของเรานะคะ ขอบเอวก็จะมีความนุ่มยืดหยุ่นกระชับกับสรีระของลูกน้อยด้วยนะคะ แล้วก็สินค้าตัวนี้ของเราระบายอากาศได้ดีเยี่ยมเหมือนกันค่ะ พร้อมมากับอาลวดลายนะคะ พี่โพโกะจังและของเพื่อนค่ะ ก็จะมีตัวดิกกี้ค่ะ มีริบบอนค่ะ ปิ๊ปปี้ค่ะ แล้วก็สลิปปี้นะคะ ส่วนตัวของผ้าอ้อมของเรานะคะ ลายผ้าอ้อมนะคะ น่ารักสดใสแบบนี้ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของน้องของแต่ละวัยนั่นเองนะคะ ตอนนี้ที่จัดโปรโมชั่นนะคะ ก็จะมีเป็นตัวสินค้ารุ่นนี้ค่ะ เป็นตัว Happy Day Night นะคะ จัดโปรโมชั่นราคาเต็มนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาท วันนี้ลดเหลือ สามร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นค่ะ หาซื้อที่ท็อปได้ทุกสาขาเลยนะคะ ราคานี้ สามร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีสินค้าอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่คุณแม่ๆขาดไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ Baby Wipe หรือภาษาบ้านๆของเราเรียกว่าผ้าเปียกเองนะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสินค้าของ MamyPoko ค่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะ ค่ะ จะเป็นผ้านุ่มชุ่มชื่นค่ะ ผ้าของเราจะมีเนื้อผ้าที่หนานุ่มนะคะ แล้วก็เช็ดสะอาดภายในแผ่นเดียวค่ะ ค่ะของเรานะคะจะมีสารสกัดจากน้ำบริสุทธิ์ เก้าสิ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำหอมนะคะ ปราศจากพาราเบนค่ะ ตัวนี้เช็ดได้แม้ผิวบอบบางนะคะ ไม่ก่อให้เกิดการแพ้ แล้วของเรานะคะยังดีตรงที่ว่ามันเป็นห่ออลูมิเนียมฟอยล์ค่ะลูกค้า ตัวนี้จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื่นได้ยาวนานนะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมีจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะที่ท็อปทุกสาขาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น MamyPoko นะคะ Premium Soft รุ่น Line and Friend ค่ะ ค่ะ จัดโปรโมชั่นนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะปกติ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทค่ะ ลดเหลือ เก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ มี แปดสิบ แผ่นนะคะ คุ้มค่ามากเลยกับผ้าหนานุ่มของเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใช้ตัวนี้จะปลอดภัยมากค่ะ เพราะว่าของเราเป็นสารสกัดจากน้ำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นี้นะคะแนนก็จะมีสินค้า สอง ตัวนะคะ ให้ลูกค้านะคะมาเลือกซื้อเลือกหากัน จะเป็นตัว MamyPoko Happy Day and Night หรือจะเป็นผ้านุ่มชุ่มชื้นของเราค่ะ ตัว Baby Wipes นะคะค่ะ ทั้ง สอง ตัวนะคะจัดรายการอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม บาท ส่วนตัวนี้ เก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หาซื้อได้ที่ท็อปทุกสาขาเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากคุณแม่ๆนะคะ ไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ MamyPoko ของเราค่ะ ค่ะวันนี้นะคะแนนก็อยากจะขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
We are two